เวลาผ่านไปประมาณสามสิบนาทีครับเริ่มได้การแล้วได้การแล้วพี่น้อง นี่ เริ่มอ่ะมาครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อแลงก็สิเป็นเมนูย่าง ขาหมูนะครับในขาหมูบ้านโลกกัว เดี๋ยวสิมาหั่นไปซะก่อน หั่นแล้วก็มักไว้นะครับเนาะ ต้องใช้เวลามักโดนเติบนะครับเนื้อมันจังสิแบบว่านุ่มเนาะ ถ้าบ่มักนี่เนื้อมันสิบ่นุ่ม แข็งครับเวลากินเพราะว่าขาหมูก็มีความเหนียวอยู่แล้ว ต้องแล่ออกให้มันบางๆเติบนะครับ เพื่อว่า มันสิได้สุกง่ายเวลาย่าง นี่พิเศษเลยนะครับ มันสิบ่คือบ่คือเนื้อนะความสุกสุกอาจสิสุกยากกว่านะครับ ใส่นี่ไปเลย เดี๋ยวเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆครับ เพื่อง่ายต่อการหมักแล้วก็การย่าง <coughs> เสียบกระทะซอสครับ <coughs> นี่ เรียบร้อย ต่อไปเป็นขั้นตอนการหมักครับ อ่าต่อไปก็สิหมักนะพี่น้องก็มีกระเทียม แล้วก็สิใส่เกลือนะครับแล้วก็ ซอสหอย ชูรสกับรสดีสิบ่ใส่ดอกใหญ่แล้วบ่มักแล้วบ่กิน ใส่แค่อาหารแบบพื้นๆให้คนป่วยเนาะเดี๋ยวคนป่วยกินนำ ว้าว ใส่เลยครับบัดนี้ ใส่มือนี่ละ จังคัก ถูเลย ออกเบิด เกลือกะเอาเด้อพี่น้อง บ่ได้มีมาตรฐานดอกเขากะเอาบ่ให้มันเข้ม อืม มีซอสหอยอีก กระเด็นไปไกลแต่ว่า อืมบาดนี้ ห่วยขาก็ได้บ่ พี่กับพี่ดีโพด บ่กล้าใส่เลย โอ้ย ใส่ลงไปเลยครับอันนี้กะเอา อยากให้ใส่เท่าใดก็ หาวันทั่วเอาล่ะ ไม่ คั่นเลยมือเฮาเท่านั้น ที่สิแซ่บ คั่นคือคั่นส้มแห้งคั่นแห้งเข้าดี ล้างมือสักวันแน่ล่ะ <laughs> บอกเจ้าของว่ารับรองแซ่บนัว เสียมันนี่ครับว่าไปเริ่มบัดนี้ จัก ยี่สิบชั่วโมงนะครับเนาะเขาจะสิมาย่างกัน
บ่ได้กินพอ
ขั้นตอนนี้ไฟเขาก็ติดแล้วครับ กำลังกาเลยไฟบัดมา กินยากนะจักหน่อยแต่ว่าแซ่บนะ คุ้มค่ากับการรอคอยซะเหลือเกิน เวลาผ่านไปประมาณสามสิบนาทีครับเริ่มได้การแล้วได้การแล้วพี่น้อง นี่ เริ่มสุกแล้วครับ ไข่อีรีไข่อีรี สองตอนนี้มันสุกคักละอ่ะออกไปข้างนอกก่อน เอาตัวซุ่มบ่ทันสุกเข้ามาในเนาะซุ่มบ่ติดน้ำมัน ซุ่มบ่ติดน้ำมันกับเพิงไว้ข้างๆแล้วมันสิลุก แห้ง ฮะ เดี๋ยวไปซิมเดี๋ยวไปซิม ขั้นตอนซิมขั้นตอนซิม เป็นยังไง โอ้หอนนะเนี่ย เย็นเบิดกับบ่บอก อืมนุ่มครับนุ่ม พอดี ความเข้มนี่พอดี เมื่อกี้กินกับข้าว